สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันคุณครูแต๋วจะมาชวนให้เด็กๆเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเด็กเก่งวิทยาศาสตร์นะคะเอาละค่ะเล่มสองนะคะ หน้าเด็กผู้หญิงนะคะหน้าผู้หญิงน่ารักเนี่ย เปิดหน้าสี่เลยค่ะนะคะ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร
เด็กๆเปิดเรียบร้อยแล้วหน้าเลขสี่
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้
คุณครูแต๋วก็จะอ่านคำสั่งเลยนะคะเขาบอกว่าสำรวจกลิ่นรอบตัวโอ้ เอาละ ใครไม่ได้อาบน้ำอ่า ใครใครไม่ไม่ยอมอาบน้ำไม่ยอมสระผมนะคะ อ่าแต่ทีนี้ เขามีรูปให้เราดูนะคะอ่าครูแต๋วจะอ่านคำสั่ง สังเกตภาพและสนทนา เกี่ยวกับหน้าที่ของจมูกอ๋อ ทดลองดมกลิ่น สิ่งที่กำหนด แล้วขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพ สิ่งที่มีกลิ่น และกากบาททับภาพ สิ่งที่ไม่มีกลิ่น ฮะเขาบอกว่าอันไหนมีกลิ่นขีดเครื่องหมายถูกอันไหนไม่มีกลิ่นกากบาทนะคะ เด็กๆดูรูปแรกรูปผู้ชาย เขาชี้ไปที่ไหนคะที่จมูกเขาบอกว่านี่จมูกของฉันนะฉันเป็นคนอ่าต่อไปรูปต่อไป เจ้าตัวนี้ เขาก็ทำไมคะทำจมูกฟุดฟุดฟุดฟิตฟุดฟิต เขาเป็นสุนัขอ่าเขาก็บอกว่าเขาก็มีจมูกนะถ้าเขาพูดได้อะเนาะ ต่อไปรูปรูปที่สามนะคะ จมูกของม้าอ่าอืมม้าก็จะฟุดฟุดฟุดฟิตเหมือนกันอ่า ฉันก็มีจมูกเหมือนกันนะคะเหมือนคนเลย อ่ะ ทีนี้มาดูสิ เรามาดูรูปภาพ เราดูแล้ว สาม มีคน มีสัตว์สองตัวเขาบอกให้ดมกลิ่นนะคะ ถ้ามีกลิ่น ถ้าได้กลิ่นแล้วขีดเครื่องหมายถูกถ้าไม่ได้กลิ่นทำไมคะ อ่ากากบาททับรูปภาพเลย ดูรูปแรกนะคะไอ้เจ้าม้าก็มาดมกลิ่นใหญ่เลยรูปอะไรเนี่ยดอกอะไรเนี่ย หมาก็มาดมมั่ง ดมกันใหญ่ เด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าถอยไปถอยไปขอฉันดมมั่ง ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ได้กลิ่นอ่า หมาอาจจะจามฟิวฟิวฟิวหมาก็ อาจจะอืมสะบัดหน้าใหญ่เลย มันฉุนน่ะ เขาเรียกว่าดอกมะลินะคะ แสดงว่าดอกมะลิมีกลิ่นทำไมคะ กลิ่นหอม ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆรู้แล้วนะ ต่อไปมาดม อ่า น่องไก่ทอด โอ้โห หมาน้ำลายหยดติ๋งๆเลยหอมชวนชื่นเหลือเกินนะคะ ชวนกินเหลือเกิน หอมชื่นใจ หมาก็วิ่งวิ่งเข้ามาเลยมาที่ตรงน่องไก่ทอด คนก็มาบอกก็ยายายา เจ้าหมาเดินก๊อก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 เดินเข้ามาเออมาดมมั่งเชียร์เจ้าหมาก็จะเอาไปกินใช่ไหมคะ จะคาบไป เพราะว่าทำไมคะ มีกลิ่นหอมชวน ชวนให้อยากกินเหลือเกินนะคะ ต่อไปมาดูไม้บล็อกรูปสัตว์ อืม เด็กๆดูนะคะ ไม้บล็อกรูปสัตว์เป็นยังไง มีกลิ่นไหม ไม้อะนะคะ เออ บางชนิดก็มี ถ้าเราใช้ไม้ดีๆ ไม้หอม แต่ไม้ส่วนมากก็จะไม้ไม่ดีนะคะ จะไม่มีกลิ่นลูกนะคะ ไม่มีกลิ่น ต่อไปรูปหมอน เป็นยังไงคะ อ่า หมอนเป็นยังไง บางคนนี่เป็นยังไงคะ เหม็น เหม็นนะคุณครู เมื่อคืนเนี่ยพ่อมานอนนะ น้ำ น้ำอะไรอะ น้ำมันใส่ผมพ่อเหม็น เออ พ่อไม่ได้สระผม หนูก็ไม่ได้สระผมเลยเหม็นกันใหญ่เลย หมอนหนูก็เหม็น เออ บาง บางคนก็มีกลิ่นใช่ไหมคะ หมาก็ไปดม หมาก็ไปดม เหม็นเฉาๆเลยใช่ไหมคะ อ่า แต่คนทำไมเจ้าของบอกว่าไม่เหม็นของฉันหอมอ่ะ เออ มาว่าของฉันเหม็นได้ยังไง ต่อไปมาดม อ่า ใช้จมูกเห็นไหมคะ รูปจมูกตรงกลางนี่ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดมทุกอย่างเลยนะคะ เป็นรูปยาสีฟัน อะ ยาสีฟันตอนนี้นะคะของเด็กๆ มีกลิ่นหอมชื่นใจ หอมสตรอเบอรี่ หอม หอมอะไรคะ หอมโค้ก อ่า มีกลิ่นโค้ก อ่า โค้ก แล้วก็มีกลิ่นอะไรคะ มีรสส้มหอมชื่นใจใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป น้ำสะอาดเป็นยังไงคะ น้ำใสเจ้าเลย หมาก็มาดม อืม ส่ายหน้ายุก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 ส่ายหน้าใหญ่เลย ม้าก็เหมือนกัน เอาลิ้นมาเลียแผลบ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 ในแก้ว อ่า ส่ายหน้าใช่ไหมคะ ต่อไปคน คนก็บอก คนก็มาดมบ้าง ไปไปไปฉันดมมั่ง ปรากฏว่าเด็กชายคนนี้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเด็กชายซันก็ได้ ก็มาดมน้ำ โอ้ไม่มีกลิ่นเลย ไม่หอมเลย เอาละค่ะเด็กๆขา เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าอะไรหอมอะไรที่มีกลิ่นนะคะ ให้ขีดเครื่องหมายถูก อันไหนที่ไม่มีกลิ่น ทำไงคะ กากบาทนะคะ เอาละค่ะเด็กๆขา เด็กๆทำได้ครูแต๋วรู้
เนี้ยเธอให้ไปหลงใคร
เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ
เธอน่ารักขนาดเนี้ยเธอให้ไปรักใคร Oh baby เธอก็รอเธอนะฉันไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
สวัสดีค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน
คือชอบมาทำไม่เคยเธอ
สวัสดีค่ะ